สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ เป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ในบทที่ สิบสอง นะครับ ในเรื่องของเงินแล้วก็บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ วันนี้นะครับให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ ไปดูข้อที่สามกันนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ข้อที่สามนะครับ โจทย์บอกว่าต้นกล้านะครับ มีเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ จุดเจ็ดห้าบาทนะครับ ขุนมีเงินเท่าไหร่ครับ หกร้อยสิบสองจุดสองห้า บาทนะครับ ต้นกล้านะครับ มีเงินน้อยกว่าขุนเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับ โจทย์ต้องการเปรียบเทียบของสองสิ่งนี้นะครับ ว่าเป็นไงครับ ต้นกล้าเนี่ยมีเงินน้อยกว่าขุนเท่าไหร่นะครับ ถามความต่างกันนะครับ แน่นอนนะครับ เราต้องนำทำมาทำอะไรกันเอ่ย นำมาลบกันนั่นเองนะครับ วิธีทำนะครับ บรรทัดแรกนะครับ มาสเตอร์ก็จะเขียนอะไรครับ หน่วยที่เป็นบาทกับหน่วยที่เป็นสตางค์นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำมาลบกันนะครับ ต่อมาครับ ขุนมีเงินเท่าไหร่ครับ ก็เขียนในบรรทัดต่อมานะครับ ขุนมีเงินเท่าไหร่ครับ หกร้อยสิบสอง บาทกับ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ส่วนต้นกล้าเป็นไงครับ มีเงินเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ กับ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ โจทย์ต้องการถามว่าเป็นไงครับ ต้นกล้าเนี่ยมีเงินน้อยกว่าขุนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือเราจะได้จากอะไรครับ ผลลัพธ์จากเอ่อหรือการลบที่ได้จากอะไรครับ ขุนมีเงินแล้วก็ต้นกล้ามีเงินนั่นเองนะครับ นำมาลบกันก็จะได้คำตอบออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกๆกลับไปลบให้กับมาสเตอร์ด้วยนะครับ ว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่าไหร่เนาะ มาสเตอร์เคยสอนมาแล้วนะครับ ว่าการลบการบวกเรามีวิธีการทำอย่างไร ไปดูต่อในข้อถัดมานะครับ ในข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่โจทย์บอกว่าแม่ค้านะครับ ขายขนมนะครับกะละแมได้เงิน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทกับ ห้าสิบ สตางค์ใช่ไหมครับ ขายขนมอะไรครับกระยาศาสตร์นะครับ ได้เงิน สามพันเจ็ดร้อยแปด บาทกับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ถามว่าแม่ค้านะครับ ขายขนมกะละแมและกระยาศาสตร์นะครับ ได้เงินเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายว่าขายขนมสองอย่างนะครับ ได้เงินแตกต่างกัน แต่ถามว่าเมื่อไหมครับ ได้เงินทั้งสองอย่างนำมารวมกันแล้วเนี่ย จะได้เป็นจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แน่นอนจากโจทย์เราก็ต้องนำมาทำอะไรครับ นำมาบวกกันนั่นเองนะครับ สำหรับข้อที่สี่นะครับ ในบรรทัดแรกนะครับมาสเตอร์ก็จะเขียนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหน่วยที่เป็นบาทหน่วยที่เป็นสตางค์นะครับ แล้วก็ไหมครับในบรรทัดต่อมามาสเตอร์เขียนว่าเป็นไงครับ แม่ค้าขายขนมนะครับกะละแมนะครับ ได้เงินเท่าไหร่ครับ หนึ่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทกับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็อะไรครับ ขายขนมกายศาสตร์นะครับ ได้เงิน สามพันเจ็ดร้อยแปด บาทนะครับ กับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ถามว่าเป็นไงครับ แม่ค้าเป็นไงเอ่ย ขายกะละแมนะครับ และกายศาสตร์เนี่ยได้จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ เป็นไงครับ สังเกตเห็นว่ามาสเตอร์เป็นไงครับ มีตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับ ลากอยู่ข้างล่างก็คือมาสเตอร์เขียนไม่พอนะครับมาสเตอร์ก็เลยไหมครับ ย้ายมาเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีคำว่าหรืออยู่นั่นเอง นะครับ แสดงว่าเป็นไงครับ หลักที่เป็นสตางค์เนี่ยต้องเกินหนึ่งร้อยแน่นอนนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยปัดไปยังหลักถัดไปนะครับ นั่นคือหลักที่เป็นบาทนั่นเองนะครับ ในข้อที่สี่นะครับ กลับไปบวกให้กับมาสเตอร์ด้วยนะครับ ไปดูต่อหน้าถัดมานะครับ หน้าสุดท้ายของวันนี้เนาะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ ไปดูข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าโจทย์บอกว่ากระโปรงนะครับ ราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาทกับ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ เสื้อราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถามว่าเสื้อเนี่ยราคามากกว่ากระโปรงนะครับ เท่าไหร่นะครับ ถามนะครับเหมือนเดิมครับ เปรียบเทียบของสองสิ่งนะครับ ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ ในทางคณิตศาสตร์ก็คือเรานำมาลบกันนั่นเองนะครับ บรรทัดแรกนะครับ มาสเตอร์ก็จะเขียนแค่อะไรครับ หลักที่เป็นบาทกับหลักที่เป็นสตางค์นะครับ ต่อมานะครับ มาสเตอร์เขียนว่าเสื้อราคาเท่าไหร่ครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หลักที่เป็นสตางค์ไม่มีเนาะ แล้วก็เติมอะไรครับ ศูนย์ ศูนย์ ลงไปนะครับ ต่อมาครับ กระโปรงนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ สามร้อยสี่สิบห้า บาทกับ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็โจทย์ต้องการรู้ว่าอะไรครับ โจทย์ต้องการรู้ว่าเสื้อนะครับ ราคามากกว่ากระโปรงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็คือถามหาความแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ก็ให้นำมาทำอะไรครับ นำมาลบกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆกลับไปลบให้กับมาสเตอร์ด้วยนะครับ ว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ในข้อที่ห้า ไปดูต่อข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกนะครับ โจทย์บอกว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่าแม่นะครับซื้อทุเรียนนะครับ เป็นไง เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทกับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ซื้อมังคุด สองร้อย บาทกับ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ถามว่าแม่จ่ายเงินอะไรครับ ซื้อทุเรียนแล้วก็มังคุดเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ พวกนี้ก็คือจำนวนเงินที่ใช้จ่ายในการซื้อทุเรียนแล้วก็มังคุดเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ แน่นอนอ่านจากโจทย์ปุ๊บก็รู้ได้เลยนะครับว่าเป็นครับ เครื่องหมายนะครับที่เราจะเติมลงไปในทางคณิตศาสตร์นั่นก็คือการ บวกนั่นเองนะครับ วิธีทำบรรทัดแรกเหมือนเดิมเลยนะครับ มาสเตอร์จะเขียนหลักที่เป็นบาทกับหน่วยที่เป็นสตางค์นั่นเองนะครับ ทีนี้บรรทัดต่อมามาสเตอร์ก็จะเขียนว่าแม่ซื้อทุเรียนเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทกับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อมานะครับ ซื้อมังคุดเป็นจำนวนเงิน สองร้อย บาทกับ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่เนี่ยจ่ายเงินซื้อทุเรียนแล้วก็มังคุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ลูกก็ไปบวกมานะครับว่าสรุปแล้วได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีคำว่าหรืออยู่ด้านล่าง สังเกตเห็นได้ว่าไหมครับ ถ้ามีคำว่าหรือปุ๊บเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ หลักที่เป็นสตางค์ตรงนี้เกินหนึ่งร้อยแน่นอนนะครับ พอเกินหนึ่งร้อยปุ๊บเราก็ต้องปัดไปยังหลักถัดไปที่เป็นบาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนาะวันนี้การบ้านก็มีในการทั้งหมดเนี่ยสองหน้านะครับ ก็จะมีในการทั้งหมดสี่ข้อนั่นเองนะครับ ก็ให้ลูกๆนะครับ กลับไปหาผลลัพธ์ให้กับมาสเตอร์ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้เนาะมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ